โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือนมกราคมปี 2025 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบับดาดาเมื่อวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนปี 2003 ทำจิตใจของลูกให้มั่นคงและใช้พลังของการเพ่งรวม ที่จะมีประสบการณ์สภาพเทวดานางฟ้า วันนี้นายของสมบัติทั้งหลายกำลังมองดูที่ลูกๆของท่านทุกๆที่ผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติ ท่านนั้นได้ทำให้ลูกแต่ละคนและลูกทุกคนเป็นนายของสมบัติทั้งหลาย ลูกได้รับสมบัติเช่นนั้นที่ไม่มีใครอื่นใดสามารถให้กับลูกได้ ดังนั้นลูกแต่ละคนมีประสบการณ์กับตัวลูกเองอยู่อย่างเต็มไปด้วยสมบัติทั้งหมดไหม สมบัติที่สูงส่งที่สุด นั้นก็คือสมบัติของความรู้นี้ สมบัติของพลัง สมบัติของคุณธรรม และพร้อมกับสิ่งเหล่านั้น ลูกยังมีสมบัติของพรจากพ่อและจากครอบครัวบรามินทั้งหมด ดังนั้นให้ตรวจสอบฉันนั้นได้รับสมบัติเหล่านี้ทั้งหมดไหม สัญลักษณ์ของดวงญาณผู้ที่เต็มไปด้วยสมบัติทั้งหลายก็คือ คนอื่นๆนั้นก็ยังจะมีประสบการณ์ของความสุขจากดวงตาใบหน้าและความประพฤติของดวงญาณนั้น ดวงญาณใดๆผู้ที่เข้ามาสู่การติดต่ออยู่กับดวงญาณเช่นนั้นจะมีประสบการณ์ดวงญาณนั้นปรากฏเป็นจิตวิญญาณและแตกต่างกันไปด้วยความสุขอโลกิกของพวกเขา ในการได้เห็นความสุขของลูกดวงญาณอื่นๆนั้นก็ยังจะมีประสบการณ์ของความสุขในเวลาสั้นๆ ดังเช่นที่ทุกคนรักและรู้สึกว่าเสื้อผ้าสีขาวของลูกๆดวงญาณบรามินนั้นแสนจะน่ารักและเฉพาะพิเศษ พวกเขานั้นมีประสบการณ์ของความสะอาด ความเรียบง่าย ความบริสุทธิ์ผ่านเพื่อผ้าเหล่านั้น พวกเขาสามารถบอกได้จากที่ไกลๆว่าผู้นั้นคือบราหมกุมารและกุมารี เหมือนกันประกายความสุขและความซาบซึ้งของการอยู่อย่างมีโชคนั้นจะปรากฏให้เห็นอยู่ในความประพฤติและใบหน้าของลูกๆดวงญาณบรามินได้ตลอดเวลา พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นเทวดานางฟ้าที่สมบูรณ์และรับอันดับหนึ่งโดยการทำตามสคาบาบา หนทางง่ายๆที่จะได้รับอันดับหนึ่งก็คือมองดูที่พ่อบรามาผู้ที่เป็นดวงญาณอันดับหนึ่งแทนที่จะมองดูที่คนอื่นๆหลายๆคนให้มองดูที่ผู้เดียวและทำตามผู้เดียวเท่านั้น จงทำมันตราฉันคือเทวดานางฟ้าให้หนักแน่นแล้วความแตกต่างต่างๆก็จะจบสิ้นไป เครื่องมือวิทยาศาสตร์นั้นต่อมาก็จะเริ่มทำงานของมัน แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นนางฟ้าที่สมบูรณ์ แล้วต่อมาก็มาเป็นเทพ แล้วอวตารลงมาสู่โลกใหม่ ดังนั้นการมาเป็นเทวดานางฟ้าที่สมบูรณ์ หมายถึงการทำตามสคาบาบา คติพจน์ โชคของการอยู่อย่างได้รับความเคารพจากทุกคนนั้นถูกหลอมไว้ในการละทิ้งความเคารพ อัจฉะ โอมชานติ